ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีประเด็นหนึ่งที่ทำให้มิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่เนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับนั่นก็คือกระแสข่าวที่ไปอ้างถึงเรื่องลูกฟุตบอลในเกมที่ทัพปืนใหญ่เนี่ยแพ้คาบ้านต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกจนถูกชาวเน็ตครับลุมถล่มคอมเมนต์ประมาณว่าแพ้แล้วอ้างอีกทีมใช้ลูกฟุตบอลคนละลูกเหรอแต่เดี๋ยวก่อนครับจริงๆแล้วอาร์เตต้าเนี่ยไม่ได้อยากอ้างเรื่องลูกฟุตบอลเลยครับมันมีนักข่าวจากประเทศอังกฤษเนี่ยถามประเด็นเรื่องลูกฟุตบอลขึ้นมาอาร์เตต้าก็ตอบไปแบบปกติครับไม่ได้มีสีหน้าหงุดหงิดหรือสบอารมณ์แต่อย่างใดดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์กันว่าจริงๆแล้วอาร์เตต้าเนี่ยอ้างเรื่องลูกฟุตบอลจริงหรือเปล่าและลูกฟุตบอลในรายการคาราบาวครับกับพรีเมียร์ลีกมันแตกต่างกันอย่างไรไปติดตามมาได้ในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
จุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนนี้ครับไม่ได้เกิดจากมิเกลอาร์เตต้าโดยตรงนะครับมันเริ่มจากนักข่าวคนนึงเนี่ยที่ตั้งคำถามไปถึงอาร์เตต้าว่าหลังจากที่กุนซือปืนใหญ่เนี่ยพูดว่าเกมนี้มีลูกที่ยิงข้ามคานกันบ่อยไปหน่อยการควบคุมเรื่องลูกบอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนักข่าวก็เลยถามขึ้นมาครับว่ารู้สึกอย่างไรกับลูกฟุตบอลในรายการนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้จัดการทีมหลายคนพูดถึงซึ่งไม่ใช่คุณคนแรกว่าลูกบอลเนี่ยมันมีปัญหาเมื่อคำถามจบลงครับอาร์เตต้าก็ตอบว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแค่มันแตกต่างจากลูกฟุตบอลที่ใช้ในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างมากดังนั้นคุณจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนั้นเพราะวิธีการลอยของลูกฟุตบอลมันไม่เหมือนกันเมื่อคุณสัมผัสฟุตบอลเอาแค่จับลูกมันก็ต่างกันแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่อาร์เตต้าเคลียร์ไว้ทั้งหมดบริบทแบบนี้ไม่ได้เป็นการอ้างถึงความพ่ายแพ้ครับว่าเกิดขึ้นเพราะลูกฟุตบอลแค่คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆให้ได้แต่สิ่งที่ทำให้อาร์เตต้าเนี่ยโดนทัวร์ลงอย่างหนักก็เพราะการตัดท่อนสำคัญบางท่อนของคำพูดของอาร์เตต้าออกไปครับเหลือแค่ประมาณว่าลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันคาราบาวครับเนี่ยแตกต่างจากลูกฟุตบอลที่ใช้ในพรีเมียร์ลีกมากเหลือเกินซึ่งมันทำให้ความหมายเนี่ยเปลี่ยนแปลงทันทีเหมือนว่าอาร์เตต้าเนี่ยไปอ้างเรื่องลูกฟุตบอลยังไงอย่างนั้นครับถึงขั้นที่ อี เอฟ แอล เนี่ยแถลงออกมาตอบโต้เลยว่านอกจากใช้ในศึกคาราบาวครับเนี่ยยังใช้ลูกฟุตบอลนี้ในลีกรองของอังกฤษอีกด้วยโดยลูกฟุตบอลลักษณะนี้ถูกใช้ในหลายลีกทั่วยุโรปทั้งเซเรียอาอิตาลีและลาลิก้าของสเปนก็ใช้แบบนี้รวมไปถึงอีกสามลีกที่อยู่ในการดูแลของเราซึ่งลีกที่ใช้นะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทุกสโมสรเล่นฟุตบอลแบบเดียวกันและในคาราบาวครับแปดสิบแปดเกมก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสโมสรไหนออกมาแสดงความกังวลใจถึงเรื่องนี้มาก่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับซึ่งจริงๆแล้วนะอาร์เตต้าไม่ได้หมายความแบบนั้นเลยเรื่องทั้งหมดมันก็มีเท่านี้ครับเคลียร์จบครบไปหนึ่งประเด็นแล้วนะครับและถ้าถามว่าลูกฟุตบอลในคาราบาวครับกับพรีเมียร์ลีกมันต่างกันตรงไหนผมจะอธิบายให้ฟังดังนี้นะครับเรื่องแรกครับแบรนด์และดีไซน์รายการคาราบาวครับนะครับจะเป็นลูกฟุตบอลแบบ Mitre Ultimax Pro ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องลูกฟุตบอลในลีกอังกฤษมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีครับส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้แบรนด์ไนกี้ชื่อว่า Nike Five มีดีไซน์ที่ทันสมัยพร้อมเทคโนโลยีช่วยในการควบคุมลูกฟุตบอลและเสถียรภาพของฟุตบอลมากยิ่งขึ้นเรื่องของเทคโนโลยีครับลูกฟุตบอล Mitre Ultimax Pro เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เน้นความเร็วและความแม่นยำในการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอลรวมไปถึงพื้นผิวที่ออกแบบมาให้ยึดเกาะกับรองเท้าได้ดีอีกด้วยครับขณะที่ Nike Five เนี่ยใช้เทคโนโลยี Aero Scrub ออกแบบให้การไหลของอากาศรอบลูกฟุตบอลเนี่ยสมดุลมากยิ่งขึ้นให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่โดยไม่มีการหมุนและเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำสูงคาดเดาทิศทางได้ยากลักษณะพื้นผิวของลูกฟุตบอลครับ Mitre Ultimax Pro เนี่ยมีลวดลายคลาสสิกและพื้นผิวแบบดั้งเดิมสำหรับความคุ้นเคยของนักเตะในอังกฤษ Nike Five ครับมีพื้นผิวแบบ ทรี ดี ลายนูนที่ออกแบบให้ช่วยในการสัมผัสและควบคุมฟุตบอลได้แม่นยำยิ่งขึ้นน้ำหนักและการสัมผัสครับนักเตะบางคนเนี่ยมองว่า Mitre Ultimax Pro เนี่ยรู้สึกเบากว่าและมีความยืดหยุ่นมากกว่าตอนยิงและส่งบอลหรือจะบอกง่ายๆนะครับคือบอลมันลอยสูงกว่าปกตินั่นเองแต่สำหรับ Nike Five ครับมันจะรู้สึกว่าหนักแน่นกว่าเล็กน้อยและเหมาะกับสไตล์การเล่นในพรีเมียร์ลีกที่มีความรวดเร็วและเปลี่ยนจังหวะเกมบ่อย ฉะนั้นครับเคลียร์กันแบบชัดเจนเลยครับว่า Mitre Ultimax Pro เนี่ยเน้นความคลาสสิกและความเร็วในสไตล์ฟุตบอลอังกฤษ ส่วน Nike Five เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี ช่วยให้การเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอลเนี่ยแม่นยำและสม่ำเสมอ และนี่ครับคือทั้งหมดของรายการขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจบริบทของมิเกลอาร์เตต้ามากขึ้นนะครับส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาเคลียร์เรื่องอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับว่าอยากให้เคลียร์เรื่องอะไรสำหรับวันนี้จิวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค